หญ้าเนเปียร์หรือหญ้าบาน่ามีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาเขตร้อน เป็นหญ้าอายุหลายปี เจริญเติบโตได้ในดินหลายชนิด ตั้งแต่ดินร่วนปนทราย ถึงดินเหนียวที่มีการระบายน้ำค่อนข้างดี ตอบสนองต่ออุณหภูมิของดินและน้ำได้ดี ทนแล้งได้พอสมควร ติดตรงเมล็ดน้อย มีความงอกต่ำ จึงต้องขยายพันธุ์ด้วยท่อนพันธุ์ 2-3 ท่อนต่อหลุม ระยะห่างระหว่างหลุม 75 x 75 เซนติเมตร ปักท่อนพันธุ์ลงดินให้เอียง 45 องศา ให้ข้อจมลงดิน 1 ข้อ แล้วเหยียบดินให้แน่น ต้นพันธุ์หญ้าเนเปียร์1ไร่สามารถปลูกขยายพันธุ์ในพื้นที่ประมาณ 20 ไร่ เป็นหญ้าที่ไม่ชอบน้ำขัง ต้องปลูกบริเวณที่ดอน หรือทำร่องระบายน้ำให้ด้วย ตัดลำต้นหญ้าให้เป็นท่อนๆ ให้มีข้อติดมา2ข้อต่อท่อน นำมาใส่ถุงและเก็บไว้ในที่ร่ม รดน้ำให้ชุ่ม ทิ้งไว้ค้างคืน รุ่งเช้าสามารถนำลงแปลงปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อได้